วันนี้เราจะมานะครับแนะนำ วิธีการเข้าดู ข้อมูลเชิงลึกการวิเคราะห์นะครับ ในแอป TikTok เรานะครับ
ว้าว
ก่อนอื่นให้เรากดตรงคำว่าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกจุด3ขีดด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือก เครื่องมือผู้สร้างนะครับ จากนั้นให้เรากดตรงคำว่าการวิเคราะห์นะครับ หลังจากที่เรากด เข้ามานะครับการวิเคราะห์นะครับ หน้าภาพรวมมันก็จะโชว์ทั้งหมดนะครับ ให้เรารู้ว่านะครับ การมีส่วนร่วมนะครับยังไงบ้างนะครับ ก็จะบอกว่ายอดรับชมวิดีโอนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยอดรับชมโปรไฟล์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดกดถูกใจนะครับ แล้วก็จะมีนะครับความคิดเห็น แล้วก็มีการแชร์นะครับ แล้วก็จะบอกว่าผู้ติดตามทั้งหมดนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีนะครับ เนื้อหาการโพสต์นะครับ แล้วก็มีนะครับ การไลค์ทั้งหมดของเรานะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า แต่ละวันมีการรับชมยังไงบ้างนะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับ การมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า ยอดรับชม ยอดรับชมโปรไฟล์ ยอดกดถูกใจ แล้วก็ความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ยอดการแชร์นะครับ ทั้งหมดนะครับ มันก็จะบอกเป็นวันนะครับ ให้เรารู้เลยนะครับว่าแต่ละวันนะครับ มียอดนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ให้กดไปตรงที่นะครับคำว่าต่อเนื่อง7วันนะครับ เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะดูนะครับ กี่วันได้นะครับ28วัน ต่อเนื่อง60วัน หรือว่ากำหนดเองนะครับ ผมจะลองกดนะครับ ต่อเนื่อง28วันนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับโชว์แบบนี้นะครับว่า มีการรับชมเท่าไหร่นะครับ28วันนะครับ สำหรับผมมองว่าเอา7วันก็ได้ครับง่ายๆนะครับ มันก็จะดูนะครับเป็นเรียลไทม์ว่าแต่ละวันนะครับ มียอดรับชม มียอดรับชมโปรไฟล์เท่าไหร่ กดถูกใจเท่าไหร่ ความคิดเห็นเท่าไหร่ ยอดการแชร์เท่าไหร่นะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เองนะครับ เราก็ตรงกดเข้าไปตรงเนื้อหานะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าโพสต์ของเรานะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับวิดีโอที่เป็นกระแสนะครับ มีวิดีโอไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เราก็ดูได้นะครับ ส่วน ช่องต่อมาจะเป็น ผู้ติดตามนะครับ อันนี้จะ ค่อนข้างเชิงลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะบอกว่าผู้ติดตามทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะบอกว่าผู้ติดตามใหม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ แล้วก็บอกนะครับอัตราการเติบโตนะครับของ TikTok เรานะครับ แล้วก็จะบอกนะครับเพศที่ติดตาม
Wow!
TikTok เรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็น เพศหญิงนะครับ 24.9% นะครับ แล้วก็เพศชาย 75.1% นะครับ
Wow!
ตรงนี้ก็จะบอกว่าพื้นที่ที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็จะเป็นนะครับประเทศไทยนะครับ 41% ฟิลิปปินส์ 36% นะครับ อินโดนีเซีย 13% นะครับ แล้วก็เวียดนาม 3% นะครับ ก็ มาเลเซียนะครับ 3% นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม